สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะ วันนี้สาวขอนแก่นจะพามาอัปเดตทุ่งนาทุ่งข้าวเขียวๆกันเลยจ้า แล้วก็จะพาไปสับหน่อไม้เอาไปไว้แกงแซ่บๆเลยจ้า ข้าวกำลังงามเด้อทุกคน โอ้ยยางยาวเลย มาแล้วพี่น้อง จ้า จ้า อีหยังก็แม่
ยังไง
แปลให้ฟังนะ
ขายได้มันขายได้ละ ใส่จ้า ใส่จ้าใส่จ้าไอ้ใส่ตาใส่ตาใส่ตาไป ไปพอแล้วพอแกงแล้ว
แบกได้บ่กะตา แบกได้บ่กะตา
แม่แก้ว
เว้ย แบกแล้วจังไดไปจมมึงดูมันหนักกะดอ
จมยังสิไม่จม
จมได้บ่
นั่นนั่นปิดใบหน้าใบหลังไว้มาทั้งพี่ไว้มาทั้งพี่
จม จมได้บ่
นั่นนั่นไปใบ
จมได้
จมบ่ได้
หลังจากที่เราไปสับหน่อไม้สดมาแล้วเราก็เอามาปอกเปลือกมาฝานค่ะ เราจะเอาไปต้มนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องแกงกันเลยจ้า วัตถุดิบที่จะทำแกงหน่อไม้วันนี้นะคะ มีหน่อไม้สดที่หั่นและก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ มีตะไคร้ น้ำใบย่านาง พริกสดสำหรับทำลูกโดด แล้วก็พริกสดที่เอาไปตำลงในหม้อค่ะ มะเขือพวง แมงลัก ชะอม บวบ แล้วก็เป็นข้าวเบื่อค่ะ หรือว่าข้าวสารข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เครื่องปรุงมีน้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลทราย ชูรสค่ะ มาดูวิธีการทำค่ะ ตั้งหม้อนะคะ เอาน้ำใบยะนางใส่ลงไปแล้วก็ตำพริกสดค่ะ หรือถ้ามีพริกแห้งก็เอาพริกแห้งได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ ตะไคร้ค่ะ เอาไปล้างน้ำแล้วก็เอามาทุบๆนิดนึงนะคะ จะได้เกิดความหอมมากยิ่งขึ้น พอน้ำใบยะนางเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ วันนี้สาวขอนแก่นเลือกใช้ปลาร้าเป็นตัวๆแบบนี้นะคะ เอาไปกรองกับน้ำที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ เนื้อเขาก็จะเปื่อยลงไปค่ะ หรือถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็ใช้น้ำปลาร้าขวดได้ค่ะ แต่ว่าน้ำปลาร้าขวดบางยี่ห้อก็จะโดนความร้อนแล้วก็จะเปรี้ยวนะคะ ทุกคนต้องชิมเอานะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย วันนี้ทำขายนะคะ ก็เลยใช้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ใส่พริกลูกโดดตามลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ หม้อเดือดดีแล้วค่ะ เราก็ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดตามลงไปเลย เรามีเห็ดฟางก็ใส่เห็ดฟางได้นะคะทุกคน เรามีเห็ดเข็มหรือเราอยากใส่เห็ดอะไรก็ใส่ลงไปได้ค่ะ แต่วันนี้ใช้เห็ดขอนนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสเพิ่มค่ะ มีน้ำปลา ชูรส แล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงค่ะ เอาไปตัดรส จะได้เพิ่มความนัวและกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่ปรุงรสได้แล้วเราก็ใส่ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือก็คือข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ เอาไปแช่น้ำไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็เอามาตำค่ะ ละลายน้ำก่อนที่จะเอาลงหม้อนะ ไม่งั้นมันจะติดกันเป็นก้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่บวบตามลงไปค่ะ เราก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ให้บวบสุกค่ะ ชิมรสได้รสที่เราชอบแล้ว เราก็ใส่แมงลักกับชะอมค่ะ ปิดท้าย คนนิดนึงนะคะ ให้ผักสุกยุบลงก็ใช้ได้แล้วค่ะวันนี้มีส่งออเดอร์ให้ลูกค้า ห้า ถุงค่ะทุกคน แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปส่งลูกค้ากันจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ